กีฬาที่ทรงเสน่ห์น่าหลงใหลจนมีแฟนคลับนับล้านติดตามรับชมอยู่ทั่วโลก ทั้งยังแพร่ความนิยมเข้ามาในเมืองไทยเป็นระยะเวลานานหลายสิบปี เทนนิสในบ้านเราอาจจะเน้นไปที่การฝึกซ้อมและแข่งขันบนฮาร์ดคอร์ตหรือพื้นปูนซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ในเวทีสากลก้าวไปไกล และมีความหลากหลายในการเล่นมากกว่านั้น โดยเฉพาะในเกมอาชีพ ความชำนาญในการเล่นบนสภาพพื้นคอร์ตที่แตกต่าง มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ข้อกำหนดจากสหพันธ์เทนนิสนานาชาติหรือ ITF ระบุเอาไว้ว่าคอร์ตเทนนิสมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความยาว 23.77 เมตร ส่วนความกว้างของคอร์ตในการเล่นประเภทเดี่ยวอยู่ที่ 8.23 เมตร และการเล่นคู่อยู่ที่ 10.97 เมตร หลายคนที่ชื่นชอบกีฬานี้อาจลงไปเล่นจนเคยชิน โดยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคอร์ตมันใหญ่ขนาดนี้ เรียกว่าพื้นที่หน้ากว้างของการเล่นเดี่ยว พอๆกับตึกแถว2ห้องเลยทีเดียว ส่วนเน็ตหรือตาข่ายที่คั่นกลางระหว่างผู้เล่น2ฝั่ง มีความสูง 1.07 เมตร เส้นเสิร์ฟห่างออกไป 6.40 เมตรจากเน็ต พื้นที่ของคอร์ตถือว่าเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกต้องยึดถือให้ได้ขนาดเท่าๆกัน หากแต่ในส่วนของพื้นผิว เทนนิสนับว่าเป็นกีฬาที่มีเอกลักษณ์ เมื่อมีพื้นคอร์ตให้เลือกเล่นหลากหลาย ในระดับอาชีพเองก็มีฤดูกาลการแข่งขันที่แบ่งตามสภาพอากาศและพื้นคอร์ตแต่ละประเภทอย่างลงตัว อย่างไรก็ดีครับ พื้นคอร์ตที่ได้รับความนิยมสูงสุดยังคงเป็นฮาร์ดคอร์ต แปลตรงตัวได้ว่าสนามพื้นแข็ง แต่ส่วนใหญ่เมืองไทยเรียกคอร์ตปูน การแข่งขันส่วนใหญ่บนโลก จะดวลกันบนพื้นคอร์ตแบบนี้ เช่นเดียวกับสปอร์ตคลับหรือสนามเทนนิสในโรงแรมต่างๆ เนื่องจากดูแลรักษาได้ง่ายที่สุด อย่างไรก็ดี วัสดุที่ใช้ในการทำพื้นคอร์ต ความเร็วของลูกบอลในฮาร์ดคอร์ตแต่ละแห่ง ย่อมมีความแตกต่างกัน แกรนด์สแลมรายการแรกของปีอย่างออสเตรเลียนโอเพ่นและรายการส่งท้ายอย่าง US Open แข่งขันกันบนพื้นฮาร์ดคอร์ต แต่ในอดีตล้วนแล้วแต่เคยผ่านประวัติศาสตร์การเล่นบนคอร์ตหญ้ามาแล้ว เนื่องด้วยเทนนิสเป็นกีฬาโบราณที่บุกเบิกกันขึ้นมาบนพื้นคอร์ตหญ้าในทวีปยุโรปนั่นเอง แม้แต่ชื่อของสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ยังสะท้อนรากเหง้าดังกล่าวได้เป็นอย่างดี เพราะลอนในภาษาอังกฤษแปลว่าสนามหญ้า แต่ปัจจุบันวิวัฒนาการของเทนนิสเปลี่ยนแปลงไปจากครั้งอดีตแบบหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อพูดถึงการเล่นบนคอร์ตหญ้าแล้ว ส่วนใหญ่ผู้คนจึงพากันนึกถึงแกรนด์สแลมอันเก่าแก่อย่างวิมเบิลดันที่ยังคงความขลังของบรรยากาศ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงการแต่งกายของผู้เล่นที่ถูกกำหนดให้ใช้สีขาวเป็นหลัก การกระดอนของลูกบนคอร์ตหญ้าจะพุ่งต่ำกว่าฮาร์ดคอร์ตและมีความเร็วสูงกว่า จึงเข้าทางนักเทนนิสที่เน้นเกมบุกดุดัน รวมถึงสไตล์เซิร์ฟวอลเล่ นักเทนนิสสัญชาติไทยจำนวนไม่น้อยโชว์ฟอร์มโดดเด่นบนพื้นคอร์ตหญ้าของวิมเบิลดันจนทำให้แฟนกีฬายุคหนึ่งคุ้นเคยกับการแข่งขันรายการนี้ เพราะเห็นภาพข่าวบ่อยมาก ภราดร ศรีชาพันธุ์เคยเข้าถึงรอบ 4 หรือ 16 คนสุดท้ายของวิมเบิลดันในปี 2003 และปีต่อมาเขาคว้าแชมป์รายการ ATP บนคอร์ตหญ้าที่เมืองนอตติงแฮมประเทศอังกฤษอีกด้วย
Hard court กับคอร์ตหญ้ามันจะค่อนข้างที่จะเกมคล้ายๆกัน เอาว่ามันเข้าทางเรามากกว่า เราสามารถยิงลูก winner ได้ ตีลูกเร็วๆได้ ปั้งหายอะไรเงี้ยมันเด้งต่ำเด้งต่ำแล้วก็ลูกมันจะพุ่งเร็วเพราะฉะนั้นเราจะใช้อาวุธที่เราถนัดได้มากกว่าคอร์ตดิน
ซุปเปอร์บอลบอกเองเลยว่าการเล่นบนคอร์ตดินหรือ clay court ไม่ได้ถนัดไม้มันมือเท่ากับบนฮาร์ดคอร์ตหรือพื้นหญ้า คอร์ตดินสีแดงๆน้ำตาลน้ำตาลที่เราเห็นในทีวี แต่ในเมืองไทยยังมีให้เล่นไม่กี่ที่ ผู้เล่นต้องใช้ทักษะพิเศษในการเคลื่อนตัว สามารถสไลด์เท้าเข้าไปตีลูกได้ บอลกระดอนพื้นแล้วลดความเร็วลง ทำให้แต่ละแต้มค่อนข้างยืดเยื้อ นับเป็นพื้นผิวที่ได้รับความนิยมอย่างมากในยุโรปครับ รวมถึงกลุ่มประเทศลาตินอเมริกาด้วยโดยมีแกรนด์สแลมเฟรนช์โอเพนถือเป็นที่สุดแห่งทัวร์นาเมนต์บนคอร์ตดิน ราฟาเอล นาดาลจอมโหดจากสเปน ได้รับการขนานนามให้เป็น King of Clay หรือราชาคอร์ตดิน จากผลงานกวาดแชมป์รายการนี้ได้ถึง 13 สมัย
คอร์ตดินมันไม่ได้เป็นคอร์ตที่เราถนัดเพราะว่ามันไม่ได้เป็นคอร์ตที่เราเริ่มเล่นมาแต่เด็ก พอเราไปเล่นคอร์ตดินแล้วอ่ะเราความสามารถเราเล่นสู้ฝีมือของพวกยุโรปพวกสเปนไม่ได้ แต่ถ้ามาเจอ hard court อ่ะเขาก็สู้เราไม่ได้ แต่มันก็เป็นช่วงสั้นๆนะคอร์ตดินอ่ะมันก็จะมี gap อยู่ประมาณสักไม่สั้นหรอกก็8ทัวร์นาเมนต์ก็เยอะอยู่ แต่ว่าในผลงานของคอร์ตดินอ่ะก็ไม่ได้เป็นไฮไลท์ในชีวิตเลยแต่มีดีก็มีเข้าชิง Challenger ก็มีเข้ารอบ3 French Open ก็มี เรียกว่าซีซั่นนั้นเป็นซีซั่นที่ เรา turn ความสามารถเราไปทำอย่างอื่นในมุมของไปฟิตร่างกายไปเตรียมตัวสำหรับคอร์ตหญ้าแต่ก็ยังไม่ได้ไปซ้อมสไตล์คอร์ตหญ้านะก็ยังซ้อมสไตล์คอร์ตดินอยู่ซ้อมเหลือน้อยลงอาจจะ session ละชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงพอไม่ต้อง2 session ต่อวันทัวร์นาเมนต์7วันเราเล่นเต็มที่ก็วัน2วันเดี่ยวเดี่ยววันหนึ่งคู่วันหนึ่ง
รู้ตัว
รู้ตัวใช่คือเซตแบบนั้นเลยไม่ซีเรียสกับผลงานบนคอร์ตดินเพราะว่าเราธรรมชาติเราไม่ใช่คอร์ตดินเกมมันคนละแบบอะมันต้องแต่งแต้มเยอะแต่งเกมเยอะลูก winner ที่เราเคยทำบน hard court ได้บ่อยๆมันไม่ได้เป็นผลแต่ถามว่าเอาแล้วทำไมคนที่เล่นคอร์ตดินมาเล่น hard court ได้คนที่เล่นคอร์ตดินได้เปรียบมากกว่าเพราะว่าเขาถูกสร้างเกมว่ามีความอดทนในการเล่นแต้มหนึ่งแรลลี่เนี่ยเขาเล่นโอ้โหบางที 30-40 stroke เขาก็เล่นกันเพราะว่าเขาเคยชินแบบนั้นแล้วความแข็งแรงในการเล่นคอร์ตดินเนี่ยถูกสร้างโดยอัตโนมัติเลยต้องสไลด์ขาไปตีเหมือนกับเราวิ่งบนพื้นธรรมดาทุกวันอ่ะกลับไปวิ่งบนชายหาดทุกวันอารมณ์นั้นอันไหนฟิตกว่ากัน
นักเทนนิสไทยทำผลงานได้ไม่ดีนักบนพื้นคอร์ตดิน ด้วยหลักเหตุและผลแล้วสามารถทำความเข้าใจได้ง่าย เพราะเมืองไทยมีคอร์ตประเภทนี้ให้ฝึกซ้อมทำความคุ้นเคยน้อยมาก บรรยายมาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะมีคำถามในใจ เมืองไทยคอร์ตดินไม่ค่อยมีให้เล่น เช่นเดียวกับคอร์ตหญ้าก็ใช่ว่าจะแพร่หลายซะที่ไหน แต่ทำไมสตาร์เมืองไทยหลายๆคนถึงโดดเด่นบนพื้นหญ้า แทมมี่ แทมมารีน ธนสุการ ยังเคยทะลุถึงรอบ 8 คนสุดท้ายวิมเบิลดันมาแล้ว และยังเข้ารอบ 16 คนถึง 6 ฤดูกาลด้วยซ้ำไป เรื่องนี้มีที่มาที่ไป ฟังดูแล้วอาจจะเหนือความคาดหมาย แต่ถือว่าอ้างอิงได้ เพราะเจ้าตัวเล่าเองเลยครับ
เอาจากผลงานละกันก็น่าจะเป็นวิมเบิลดันคอร์ตหญ้าเพราะเมื่อก่อนสนามบ้านเราค่อนข้างที่จะพื้นเร็ว <laughs> ทาสีน้อยเดินโดนแดดโดนฝน คุณภาพสีคุณภาพพื้นเป็นพื้นปูนซีเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ยังเป็น Plexiplex หรือว่าเป็นของเซราใช่ไหมคะใช้เหมือนของ US Open แต่เมื่อก่อนคือแบบปูนซีเมนต์อะตกแล้วเลียดเลยอะสมัยเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ถ้าจะน่าจะน้อยแล้วเพราะเอาระดับมาตรฐานของระดับโลกมาใช้ในบ้านเราอะเนอะคือชินและซ้อมกับพื้นแบบนั้นมันทำให้ถนัด พื้นที่เลียดๆมั้งไม่ตกกระดอนไม่อะไรอย่างมันพุ่งอ่ะมันพุ่งแล้วมันเร็วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้เรียนรู้เฮ้ยอันนี้เราเจอมาตั้งแต่เด็กเนาะเราก็เลยไปใช้ถนัดอยู่ในคอร์ตหญ้าแต่คอร์ตดินมันลอยสูงใช้เวลาตีเยอะใจร้อนไง <laughs> ไม่ถนัดคอร์ตดิน
เทนนิสจึงเป็นเกมการเล่นเฉพาะทางที่ต้องอาศัยการฝึกซ้อมอย่างอดทน จนนำมาซึ่งความชำนาญ และไหวพริบปฏิภาณในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ปรับตัวให้เข้ากับบรรยากาศ พื้นสนาม และรับมือกับคู่ต่อสู้ ใครบรรลุภารกิจพื้นฐานเหล่านี้ได้ดี และรักษาความสม่ำเสมอ ยืนระยะได้ยาวนานที่สุด เขาและเธอผู้นั้นคือแชมเปี้ยนตัวจริง